ในลำธารเล็กๆ กลางหุบเขา มีปลาตัวเล็กตัวหนึ่ง ที่ว่ายอยู่ในน้ำใสอย่างเงียบสงบ ทุกเช้ามันจะว่ายมาริมตลิ่ง เพื่อมองออกไปยังแม่น้ำกว้างที่อยู่ไม่ไกล แม่น้ำนั่นกว้าง ลึกและดูน่ากลัวกว่าที่มันเคยเห็น วันหนึ่งมันพูดเบาๆกับตัวเอง ถ้าได้ว่ายออกไปดูข้างนอก ก็คงดี ปลาตัวอื่นหัวเราะ เธอตัวเล็กจะตายว่ายไปก็หลง แต่มันไม่ตอบ มันแค่เริ่มว่าย ฝึก ฝืนกระแสน้ำวันละนิด ทุกวัน จนวันหนึ่ง ฝนตกหนัก กระแสน้ำไหลแรงเกินควบคุม ปลาตัวเล็กถูกพัดออกจากลำธาร แต่มันไม่ตื่นกลัว มันว่าย ว่ายฝ่ากระแสน้ำด้วยแรงทั้งหมดที่มันเคยซ้อมไว้ และมันก็ว่ายผ่านไปได้ ตอนนี้มันอยู่กลางแม่น้ำกว้างแล้ว มองไปรอบตัว ทุกอย่างสวยงามเกินฝัน และมันก็ยิ้ม พูดเบาๆว่า ไม่ใช่เพราะโชคช่วย ไม่ใช่เพราะฉันเก่งกว่าใคร แต่เป็นเพราะฉันฝึกซ้อมว่ายทุกวัน ชวนให้คิด สิ่งที่เราฝึกไว้ล่วงหน้า มักจะกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเรารอด ในวันที่คาดไม่ถึง